สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะแต่งไปเมาส์ไปเหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าเดี๋ยว นัดพี่ลาไว้ว่าจะออกไปข้างนอกด้วยเนาะ ว่าจะออกไปหาอะไรกินนี่แหละ ก็เลยจะกำลังจะแต่งหน้า ก็เหมือนเดิมเนาะ สเต็ปการแต่งหน้าของเราเราไม่ได้มีอะไรมาก ก็มีเนี่ยแหละสาม สามอย่างดินสอเขียนคิ้ว ลิปสติกสองสี แล้วก็รองพื้นเนาะ โอเค วันนี้เรา จะพูดในหัวข้อ อ่า เวลาที่คุณรู้สึกแย่ๆ อะไรแบบ ฮิวใจคุณขึ้นมาหรือแบบ ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นเนาะ สำหรับตัว พลอยแล้วเนาะ พลอย ใช้เป็นการ ฟังเพลงใช่ แล้วก็วาดรูปอ่านหนังสือ ฟังเพลงวาดรูปอ่านหนังสือ แล้วก็ ดูแมวเนาะ คือมันมีช่วงหนึ่งที่ ที่แมวตายแล้ว แล้วมันไม่สามารถแบบ ทำอะไรแล้วทำให้รู้สึกดีขึ้นได้เลยนึกออกไหมแบบ ฟังเพลงก็แล้วออกกำลังกายก็แล้วก็ก็รู้สึกแย่แย่สุดๆไปเลยจน จนต้องไปคาเฟ่แมวเนาะคือแล้วเราก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะรับแมวมาอยู่ด้วยใหม่นึกออกไหมแบบ เราก็เป็นฟีลแบบ มันไม่พร้อมอ่ะมันเหมือนแมวเพิ่งตายไปแล้ว เราก็ยังไม่อยากหาแบบตัวอื่นมาแทนตัวเดิมอย่างเงี้ยมันรู้สึกเศร้านึกออกไหม แล้วทีนี้เราก็เลยเลือกที่จะไปคาเฟ่แมวเนาะ แล้วทีนี้ อ่าหลังจากที่ไปคาเฟ่แมวมันก็รู้สึกดีขึ้นเนาะ อ่า แต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราไม่ได้ ไปสามารถไปคาเฟ่แมวได้ตลอดเออใช่เพราะว่า ทุกครั้งที่ไปคาเฟ่แมวมันก็จะมีค่าใช้จ่ายเนาะเราก็เลยเลือกที่จะ ซื้ออาหารแมวไปให้แมวจรจัดแทนเนาะ มันเลยก็ดีขึ้นอืมมันก็ได้อยู่กับแมวเหมือนเดิมเพราะว่าแมวจรจัดโดยส่วนมากแล้วอะเขาจะไม่อ่า เขาเรียกอะไรอะเขาจะไม่สนิทกับคนถ้าไม่ให้อาหารเนาะเราก็ต้องเริ่มไปให้อาหารเริ่มแบบเอาอาหารเปียกไปให้แมวเงี้ยเพื่อที่จะจับแมวจรจัด <laughs> นึกออกไหม แต่ว่าตอนนี้มันยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงแมวเนาะคือด้วยปัญหาอ่า ค่าใช้จ่ายอ่ะมันมันไม่เท่าไหร่นะเกี่ยวกับแมวแต่เรื่องเวลานอนอ่ะนึกออกไหม แมวมันจะชอบกวนเวลาดึกๆอ่ะ คือหลังจากที่แมวตายไปอ่ะหลับเป็นตายเลยทุกคนซึ่งก่อนหน้านั้นนะชอบสะดุ้งตื่นเนาะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องอ่านหนังสือ คือเวลาเราเครียดใช่ไหม เครียดแบบหาทางออกไม่ได้เลยอะ เราก็อ่านหนังสือ มันเหมือนมันจะมีแบบบางคำที่อยู่ในหนังสืออะสะกิดใจเราให้มันแบบ ให้มันเหมือนมีกำลังใจมากขึ้น เหมือนอย่างเช่นเมื่อวานเลยแบบ เมื่อวานเนาะเพิ่งเกิดล่าสุดเลย ก็คือเอ่อ ฝนตกใช่ ที่ที่แต่งหน้าคลิปที่แล้วเนาะ แล้วทีเนี้ยออกไปข้างนอกแล้วฝนตก รู้สึกหงุดหงิดทั้งวันเลย เพราะว่าทั้งลอนผมแล้วก็แต่งหน้าเนาะ แล้วทีเนี้ยเราก็บ่นบ่นบ่นในใจนั่นแหละว่าแบบเออนู่นนี่นั่นสระผมอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะมันก็มันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อะเราก็แค่ทำทำไปเหอะอย่างเงี้ยอืมใครบ่นมาหรืออะไรก็ก็ทำทำไปเหอะนึกออกไหมอย่าไปอะไรมากมายเลยบางครั้งเขาก็อาจจะแบบบ่นไปตามเรื่องตามราวของเขาอ่ะอืมใช่อีเรื่องหนึ่งก็คือฟังเพลงเนาะฟังเพลงมันจะมีเพลงบางเพลงที่เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเราอะอยากเศร้ามากขึ้น คือบางครั้งอะเราแค่รู้สึกเศร้าแล้วมันน้ำตาไม่ไหลนึกออกไหมบางครั้งคนเรามันไม่ได้ร้องไห้นานๆอะมันจะเป็นฟีลแบบน้ำตาน้ำตาเต็มต่อมน้ำตานึกออกไหมแบบมันจะขังอยู่ในนั้นน่ะถ้ามันไม่ได้ออกมันจะแบบอึนๆน่ะก็หาอะไรดูเพื่อที่ให้มันร้องไห้มันจะได้รู้สึกว่าเออท่อน้ำตาไม่ตันน่ะนึกออกไหมใช่ก่อนหน้านั้นน่ะพยายามดูซีรีส์เกาหลีที่จะทำให้มันร้องไห้เนาะแต่ว่ามันไม่ร้องล่าสุดมาเจอเพลงยื้อเออก็ได้ร้องไห้ในรอบโอ้ปีเนาะในรอบหนึ่งปีไม่ไม่ได้ร้องไห้มาร้องไห้กับเพลงนี้ใช่แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือวาดรูปใช่คือบางครั้งอะเราไม่ได้วาดรูปเพราะว่ามันขี้เกียจเตรียมอุปกรณ์เนาะเราก็เลือกที่จะดูคนอื่นวาดรูปแทนใช่อย่างเช่นมันจะมีช่องวาดรูปช่องหนึ่งช่องของคุณป่านเนาะใช่แต่ว่าจำชื่อจำชื่อช่องไม่ได้จะชอบแบบพิมพ์เข้าไปว่าป่านวาดรูปอย่างเงี้ยก็จะขึ้นเลยเป็นช่องที่ช่วยให้รู้สึกดีมากๆเนาะแบบเขาจะชอบวาดรูปให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบมีคอนเทนต์เกี่ยวกับวาดรูปมันทำให้คนที่แบบชอบวาดรูปแต่ไม่ได้เรียนด้านวาดรูปอะมันมันดีขึ้นเนาะเพราะเราเป็นคนชอบวาดรูปมากแต่ว่าเราไม่ได้เรียนเพราะว่าคนที่เรียนวาดรูปได้อะอุปกรณ์วาดรูปมันแพงนึกออกไหมมันเหมือนการทำรายงานทุกวันเลย แล้วของเราอะสามารถแบบทำรายงานได้แค่เฉพาะแบบอาทิตย์หนึ่งเล่มหนึ่งนึกออกไหมแต่ว่าการวาดรูปแบบมันต้องลองผิดลองถูกแล้วก็ซื้ออุปกรณ์วาดรูปเยอะมากมันถึงจะเก่ง แต่แบบบางคนที่เขาอะเออมีพรสวรรค์เขาก็ไปรอดเนาะของเราก็คือแบบ อืม นั่นแหละ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแบบสี่ สามอย่างสี่อย่างที่แบบช่วยให้รู้สึกดีขึ้นอ้ออีกเรื่องหนึ่งก็คือการแต่งตัว มันจะมีช่วงหนึ่งที่เราแบบใส่ชุดทำงานแบบนึกออกไหมแบบมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราไปนครพนมอะแล้วเราไม่ได้ใส่ชุดสวยๆเลยแบบนึกออกไหมทุกคนแบบมันไม่ได้ใส่เลยเพราะว่ามันอยู่ต่างจังหวัดอะเราก็ต้องหยิบชุดสวยๆออกมาใส่เพื่อที่ให้มันรู้สึกว่าอุ๊ยโอเค นึกออกไหมยังดูแบบสวยอะอืม มันก็จะรู้สึกดีขึ้น แต่ช่วงนั้นน่ะจำได้เลยว่าทำพิซซ่าไม่ได้ใส่ชุดสวยเลยแบบมันต้องเป็นชุดที่มีกลิ่นชีสกลิ่นซอสพิซซ่าเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันรู้สึกอืมไม่ค่อยฮีลใจจนต้องแบบกลับมาบ้านในเมืองเพื่อที่จะใส่ชุดสวยๆเนาะโอเคอ่าอันนี้ทาลิปมันไปก่อนแล้วนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะทาลิปอะลิปสีอะอยากให้ทาลิปมันก่อน มันจะได้ปากชุ่มชื้น อันนี้เพิ่งได้ลิปมันล่าสุดมาของ ของวาสลีน ตัวนี้ที่วสันต์ราคา เก้าสิบเก้า บาทเนาะอ่ามันได้สองแท่ง ก็ตกแท่งละ สี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์เนาะ มันโอเคมากๆเลย มันทาลื่นมากๆ เมื่อก่อนใช้ของนีเวีย แล้วก็ไม่เคยใช้ของวาสลีนเลย อันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ใช้ของวาสลีนเนาะ เอ๊ะ หรือว่าเคยใช้อยู่วะ เออ เคยใช้สีขาวของมันครั้งหนึ่ง แล้วก็ชอบ ชอบอะไรอ่ะ เอาลงไปปั่นกับเครื่องซักผ้าเนาะ แล้วก็ไม่ได้ใช้ มันจะมีกลิ่นผงซักฟอกเข้าไปเนาะ โอ้ พอทาลิปมันแล้วทาลิปไปสีชัดมาก โอเค เราก็ทาทับด้วยสีโน้ตๆหน่อยนะคะทุกคนเพื่อลดความชราภาพเนาะโอเค ก็ประมาณนี้ แต่งหน้าไปเดินตลาดคร่าวๆ อันที่จริงแต่งหน้าไปทุกที่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ เนาะ finish look ก็จะประมาณนี้ อืม โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะแต่งไปเล่าไป แล้วก็ถ้ามีอยากรู้กันว่าเพื่อนๆทุกคนอ่ะมีอะไรที่แบบช่วยฮีลใจเวลาที่รู้สึกเศร้าแล้วรู้สึกเจอปัญหาแล้วมันรู้สึกแบบไปต่อไม่ได้อยากที่จะมี feel feel ขึ้นมาเนาะก็ลองมาแชร์กันเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนี้มากๆก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย